สวัสดีครับมาดูผลคู่ไต้หวันและเกาหลีนะครับเหมือนเดิมครับไต้หวันเกาหลีนี่เป็น2ตัวล่างรูดขึ้นลงบวกลบ24ตัวนะครับ ผมจะใช้ล่าง1เป็นหลักนะครับ มันจะมีไต้หวันกับเกาหลีนะครับ มาดูผลกันจริงๆนะครับ ล่าง1ของวันอังคารคือเลข20เลขกลางนะครับแล้วหลายท่านจะถามจริงไหมครับเลขตามนี้เลข20ก็นี่ครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมครับ นี่นะครับมองเห็นนะครับไต้หวันกับเกาหลีนะครับปื๊ดเลขตามนี้นะครับแล้วกด นี่นะครับ96ถึง99ถึง00ถึง20ถึง44นะครับคือ เลขกลาง20คือเอาการเอา20บวกลบ24นี่ครับ คู่ไต้หวันเกาหลีนะครับ8/9/63ครับ2ตัวล่างนะครับเลข20นะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับ96ถึง99ถึง00ถึง24ถึง44นะครับคือการเอา20บวกลบ24ตัวนะครับบวก24กับลบ24นะครับ ก็ จะมาเข้าไต้หวันเลยครับเข้า16เลยครับ แต่ว่าคือพอเข้าแล้วไม่แนะนำให้ตามเกาหลีต่อนะครับ เข้า16นะครับหลายท่านถามรายกลุ่มก็คือแบ่งปันจำรูดเดือนละ300บาทครับฟังผิดเดือนละ300บาทต่อหุ้นทั้ง4ชุดที่ผมเคยให้อยู่มาช่วงลงให้ฟรีๆครับส่วนมันมีรอบเช้ากับรอบบ่ายครับจะทำยังไงครับก็คือต้องลักษณะแบบนี้ครับคือมันมีไต้หวันกับเกาหลีถูกไหมครับ สมมติเว็บไซต์เป็นรูดจ่าย92นะครับซึ่งตอนนี้มีจ่าย94 95นะครับผมยกตัวอย่างที่92นะครับ สมมติรอบแรกไต้หวันเข้าก็คือหยุดนะครับไม่แนะนำให้ตามต่อนะครับถ้า ไต้หวันไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาที่เกาหลีครับก็จะเป็นลักษณะเงื่อนไขตามนี้นะครับเป็นทุนรวมตามนี้นะครับ ถ้าเกิดมาถูกเกาหลีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าพอจะลองไปบวกลบดูเอาเองนะครับ184ลบ147นะครับ ถ้าท่านรูด94 95ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็แนะนำรูดหุ้น1ชุดนะครับเล่นตัวละเริ่มเล่นบาท2บาทควรจะมีทุนสำรองประมาณ 1,500 บาทนะครับ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นก็นี่ครับอันนี้คือผลจริงๆนะครับ คือช่วงที่มันถ้าไม่ถูกไต้หวันก็ถูกเกาหลีแบบนี้ครับ ท่านก็คือทุนก็เก็บไว้เฉยๆครับว่าตรงนี้ก็เป็นกำไรทุกวันก็เติมกำไรเข้าไปครับส่วนวันที่มันหลุดครับยังไงก็มีหลุดครับวันที่มันหลุดท่านจำเป็นต้องดึงทุนออกมาจะมากจะน้อยก็อีกส่วนหนึ่งครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ